วิดีโอ วิดีโอ น้ำแค่นี้ก็เล่นเนี่ย อ่ะเร็วเร็วว่ายมาดิ มิวว่ายไปนู่นดิ ดูน้ำเนี่ย ไม่มีน้ำ ได้อยู่
สาวคุยกับใครอ่ะ ไป
เป็นวิดีโอไง ก็คุยกับพวกหนูไง เอาเล่นไหม เล่นไหม รู้แม่สมศรีจ้า แม่สมศรี มานั่งกินยุงเหรอ ไหน ไหนลองยืนในน้ำแค่ไหน ตรงไหน ตรงไหน เอาไปยืนนะ เดี๋ยวมันก็ไหล อ่ะยืนไหน ยืนส่วนที่ลึกที่สุดตรงไหน ไหนหันหน้ามานะ หัวเข่า โอ้โห อันนี้อะไรนะ น้ำตกคลองมะเดื่อ คลองเท่าไหร่ คลอง 2 เหรอ อ้าว รถวิ่ง จิบจิบ ยังไม่ถึงครึ่งล้อเลยน้ำ
นี่แหละ รถมาอีกแล้ว ไปดีกว่า
เด้ป๋า เอ้า เก็บไว้ดูหน่อย วิดีโอ
เยี่ยม เยี่ยม
ลงไหม
ไม่ลง ไม่ลง
น้ำเย็นเยือกเลย ทำไมอ่ะ ต้องเล่นแต่ไม่มี นี่ไงเด็กผู้ชาย
เป็นวิดีโอ
วิดีโอ วิดีโอ วิดีโอ
ก็เหมือนกันอ่ะ ก็รู้ว่า
เอ้า
แจ๋วเลย แต่รถเตาสู้ไม่ได้เลย
เนี่ยน้ำมันตื้นอ่ะคุณพ่อ
ไปหาปลาดิ
พื้นเป็นแบบนี้ไง ไอ้รถถึงได้วิ่งได้
นี่รถเตี้ย รถเตี้ย สบาย น้ำน้อยนิด